กินเถอะ เออ กินเถอะนะ จะหมดอยู่แล้วเร็วๆ เอาเร็วๆเออนะกินไปกินไป ใกล้ละใกล้ละเออดีมากดีมาก
เอาให้แอน
เอาอีกนิดนึงนิดนึง
เอาให้แอนนี่ด้วยสิ
นิดนึงนิดนึงเออใกล้ละ เออกินก่อนอย่าเพิ่งหลับตา
เขาอิ่มแล้ว
เอาเร็ว
เอาให้แอนนี่ด้วย พอแล้วพอแล้วอิ่มก็อิ่ม
ๆโอ้อ่ะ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 ยังไงยังไม่อิ่มเลยโอ้ เออเอาจะหมดแล้วจะหมดแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดนึง เอออีกนิดนึงนะตื่นมาก่อน
นั่นน่ะให้นี่นะ
อ่ะอ่ะ
พอแล้วให้นี่ให้นี่
อ่ะอ่ะยังไง เอาออกจากปากไม่ได้เดี๋ยวตื่นอ๋อ โอ้กู อ่ะ อ่ะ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 จะหมดแล้วอ่ะ นิดเดียวนิดเดียวอีกนิดนึงอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึง
เขาไม่เอาแล้วนะ
มันไม่เอาอะไรล่ะ
นั่นน่ะนี่เลียมือตัวให้นี่ที่เหลือ
อ่ะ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 พอจะเอาหนีปากก็มากินดู เน่แป๊บนึง เออแป๊บนึงโอ้ยอันนี้ก็กินอยู่
เน่หิว เน่หิวแล้ว เอาให้เน่เหอะที่เหลือ ฮะ นี่มองตาม
อืมแล้วไม่มาถ่าย
หาลีอยู่ไง
ถ่ายเน่ด้วย อืม เอากิน แล้วมาเลีย
พอแล้วอย่าให้กินเยอะเดี๋ยวอ้วก
แล้วเมื่อกี้มากัดมาเลียทำไมนะ ยังไงอะเรา
เออก็นึกว่าหิว
ยังไง แล้วมากัดมาเลียนี่คือยังไง
โอ้เอ็นดูลูกสาว พอแล้วไม่ละไม่ต้องให้ละเดี๋ยวอ้วกกินเยอะ
ไอ้ก้า